ประกาศประกาศประกาศ ผู้ใดเห็นอันฟายบ่จ้า ประกาศเด้อจ้าเด้อ ฟายนี่บ่ ฟายตัวผู้ เออ ฟายตัวผู้ สิย่างหัวลมเป๊ะลมเป๊ะลมเป๊ะ เออ ฟายตัวเมียก็สิกุดดุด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 อืมย่างตุ้มลุตุ้มมุตุ้มมุเออ แล้วก็ทีนี้ ฟายน้อยนี่สิลักษณะสิเป็นแบบว่า สิปัญญาอ่อน เออเออเอเอเออ ก็มีแต่สิฮ้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดเห็นแจ้งมาเด้อจ้า มีรางวัลให้ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเห็นมีรางวัลให้เด้อจ้าเด้อ อันนี้คือเสียงประกาศตามสาย มีรางวัลให้เด้อ ผู้ใดมีเบาะแสที่เห็นฟาย ฟายตัวผู้ เออ ลักษณะในการย่างขาบ่เที่ยง อืม ขาเดี้ยงข้างหนึ่ง ก็สิล้มเป๊ะล้มเป๊ะล้มเป๊ะ ลักษณะเนาะ สิบอกลักษณะให้เด้อ อันนี้คือเสียงตามสาย ประกาศไว้ณที่นี้
<laughs> ผู้ใด ผู้ใดเห็นแหน่ ผู้ใดเห็นแหน่ ทุกคนผู้ใดเห็นแหน่ เออ เห็นแล้วแจ้งเบาะแสมาเด้อ มีรางวัลให้อย่างงาม อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ย ไฟเสียเนาะ ทำงานบนหลังไฟ ไฟเสีย เออ สิไปหาที่ใดล่ะไฟก็ได้ ออกนอกเส้นทางไฟก็ได้หลงส้น <laughs> ไฟ ไฟหลงส้น <laughs> ตำหน้าตำหลังตอนนี้ไฟจักไปอยู่คอกใดเด้อ หาให้ช่วยแหน่ หาให้แหน่ เออ สิมีรางวัลให้อย่างงาม เออ <laughs> มึงแหน่พู้นน่ะ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ตามหาไฟ ไฟบ่เจอ ไฟบ่อยู่ เออ ไฟจักไปทางใด เออ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเดะ ไฟเสีย ไฟหาย <laughs> บัฟฟาโลหาย โอ้ my god <laughs> เออเฮ็ดจั่งใดฟาย เออ สิบ่มีเงินนั่นยาใช้เด้ โอ้ย สิออกมาสองสามอั่นบทละครบทแสดงสามบทนี่มันบ่ได้เดะ มันต้องมื้อละแปดบทหกบท เออ โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะทุกคน ฟายบ่เห็น ฟายหาย ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนดอก ฟายเสีย โอ้ย สิไปหาไสล่ะ สิไปตามหาไสล่ะบัดนี้ เออ ฟายก็ เออ ฟายน้อยก็สิค่อนข้าง เออ สิลักษณะ เออ ฮะแมวฮะแมว อ้า อ้า เออ ฮะแมวฮะแมว นี่ นี่เสียง นี่เสียงฟายน้อยฮ้องเด้อ เออ มีอยู่สามตัวทุกคน เออ ฟาย ฟายตัวผู้ ฟายตัวแม่ เออ ฟายน้อย <laughs> เออ ซอยตามหาเด้อเด้อ ผู้ใดพ้อก็จับผูกใส่อั่นหลักไว้ให้แหน่ แล้วก็แจ้งเบาะแสมาที่เบอร์โทร เออ ศูนย์หนึ่ง อืม ตุ๊ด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  เออ นี่ล่ะเบอร์โทร โทรมาเด้อถ้ามีเบาะแส เออ ตามนั้นแหละจ้า เออ โอเคเนาะจ้า ผู้ใดตามหาพ้อน่ะ เออ ตอนนี้ออกจากพิกัดฟายก็ได้ ใส่บักกะโลงให้มันอยู่เดะ ใส่บักกะโลงโป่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 งให้มันอยู่เดะ แต่ว่าหั้นมันก็สิคงสิถอดบักกะโลงบ่ได้ดอกทุกคน แต่มันออกนอกพิกัด หรือบ่อยากกลับคอกหรือจั่งใด หือ หรือหม้องคอกมีอั่นภัยอันตรายบ่ เออ อาโกย <laughs> มาค่ำค่ำก่อนนอนจ้าทุกคน โอ้ย ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า